มาครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม Gushub อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามว่า ทำไมเกม Special Fox Mobile หรือ SF Mobile เนี่ย ทำไมตอนนี้มันถึงเล่นไม่ได้นะครับ ก็หลังจากที่ผมทำคลิปรีวิวไปอ่ะ ก็มีหลายคนเข้ามาถามนะครับว่า ทำไมผมเล่นไม่ได้บ้าง เกมเข้าไม่ได้บ้าง หรือว่าล็อกอินไม่ได้นะครับ ก็คือว่าตอนเนี้ยครับ ถ้าเราล็อกอินเกมเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นหน้าที่ผมโชว์ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ คือ Maintenance ก็คือตอนเนี้ยครับ SF ได้ปิดเซิร์ฟปิดในส่วนของ Closed Beta ไปแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเปิด ในส่วนของ Open Beta นั่นเองครับ ส่วน Closed Beta คืออะไรก็มันก็เหมือนกับว่าเขาปล่อยเกมให้เรามาทดลองเล่นครับ เพื่อที่จะหาปัญหาต่างๆเนี่ยไปแก้ไขก่อนที่จะเปิดเป็นเกมจริงๆ ซึ่งปัญหาที่เราเจอกันในตอนเล่นของ Closed Beta นี่ก็คือ อันดับแรกเลยคือล็อกอินไม่ได้ มีบางคนที่ล็อกอินไม่ได้บ้าง แล้วก็การควบคุมต่างๆเนี่ย ก็ยังไม่เสถียรยิงไม่ตายบ้างอะไรบ้างครับ ก็ปัญหาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันนี้ก็เราจะมาดูพร้อมกันเลยนะครับว่าเขาจะเอาไปปรับปรุงในส่วนไหนบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูในประกาศเขานะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใน Play Store นะครับว่าเขาจะประกาศว่ายังไงบ้างเนาะ ตอนนี้เนาะก็ ส่วนที่เขาจะมีการปรับปรุงเนาะก็จะมีการ แก้ไขบั๊กที่เป็นการล็อกอิน ปัญหาเกี่ยวกับการล็อกอิน ปัญหา gyroscope ปัญหาเกี่ยวกับการ เข้าและออกเกมอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูในกลุ่มของ SF Mobile Facebook นะครับ ตอนนี้ครับอันนี้ก็คือชื่อเพจของเขานะครับ ถ้า เราติดปัญหาอะไรเนี่ย เราสามารถมาติดตามในเพจนี้ได้เพื่อ เราจะได้รู้การอัปเกรดหรืออะไรอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆของเกมนะครับ เนี่ยครับเขาได้ประกาศไว้เรียบร้อยนะครับ ก็คือตอนนี้ทางทีมงานเนี่ย ปิดช่วงทดสอบ ช่วง closed beta ไปเพื่อที่จะแก้ไขและปรับปรุงและเตรียม เกมให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ เราลองมาอ่านพร้อมกันว่ามันจะมีอะไรขึ้น ก็คือ สิ่งแรกเลยที่ทางทีมงานจะดำเนินการให้ลูกค้านะครับ ก็คือคนที่ เติมเงินไปแล้วเนี่ย ทางทีมงานเนี่ยก็จะมีการขอคืนเงินให้สำหรับ ทุกคนที่เติมเกมไปนะครับสำหรับลูกค้า Android จะทำการคืนเงินให้โดยอัตโนมัติ ส่วนลูกค้า Apple ที่ ในส่วนของ iOS นะครับ จะต้องทำการ refund ด้วยตัวเองนะครับ โดยมีวิธีตามลิงก์ที่ ขึ้นอยู่นี่นะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาเข้า Facebook Fanpage เอาเนาะ ส่วนข้อที่ 2 การแก้ปัญหาการล็อกอินเข้าเกมครับ ที่หลายๆคนติดปัญหาที่ ทักกันเข้ามาถามผมว่าทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็คือทางทีมงานเขาจะแก้ไขในส่วนนี้ 3 ก็คือการปรับปรุงกราฟิกอะไรให้เหมาะสมเพื่อ ไม่ให้มีการแลกอะไรระหว่างเกมเนาะ ก็ข้อ 4 ก็จะเป็นการแก้ปัญหาสำหรับ frame rate ตกครับ ระหว่าง เล่น 60 FPS เนี่ยอาจจะเหลือ 30 อะไรเงี้ยเขาก็จะทำให้มันเสถียรมากขึ้น แล้วก็มีการปรับปรุง setting ต่างๆ ให้เหมาะสมกับตัวผู้เล่นเนาะ แล้วก็ข้อที่ 6 ปรับปรุงระบบการบังคับให้เหมาะสมกับผู้เล่นก็ผมคิดว่าถ้าเขาเปิดเป็น เซิร์ฟที่ถาวรเนี่ย มันน่าจะ มีการบังคับหรือการ เล็งเป้าอะไรได้ง่ายขึ้นนะ จากที่เราได้ลองไปเล่นกันดูเนาะ ส่วนในข้อที่ 7 เนี่ยก็จะปรับปรุงรูปแบบหน้าตาของเกมครับ ดีไซน์อะไรต่างๆ หน้าตา interface ต่างๆ ให้เหมาะสมกับผู้เล่นมากยิ่งขึ้นครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็คือประกาศจาก ทางทีมงาน SF นะครับ ส่วนเรื่องวันอะไรเนี่ย เดี๋ยว เนี่ยนะ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ส่วนเรื่องวันเวลาเปิดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีบอกไหม น่าจะยังนะครับ เนี่ยครับก็เขาปิดช่วงทดสอบไปนะครับ ช่วง Open Beta นะ เดี๋ยวเขาก็จะมา เปิดใหม่อีกครั้งหลังจากที่เขาปรับปรุงแก้ไขอะไรเรียบร้อยเนาะ ก็ เนี่ยครับ ตอนนี้เขาก็มีคอมเมนต์ต่างๆออกมาเยอะแยะมากมาย ก็ภาพไม่ผ่านบ้างบังคับยาก มีบั๊กยิงไม่ตาย นี่ครับทางทีมงานเขาจะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปปรับปรุง คือหลายๆคนเนาะก็ ดูแล้วก็ ยังผิดหวังกับตัวเกมนิดนึง แต่ สำหรับผมผมคิดว่าเขาน่าจะพัฒนาเกมกลับมาได้ดียิ่งขึ้นครับ สำหรับ ก็คือคอมเมนต์นี่มันก็มีส่วนใน ทางที่นักพัฒนาเกมนะครับเขาจะเก็บกลับไปพัฒนาเกม เพราะเขารู้แล้วว่าเกมมันมีบั๊กอะไรผิดพลาดตรงไหน อันนี้มันก็มีประโยชน์พอสมควรนะครับสำหรับนักพัฒนาเกม หรือ บางทีมันอาจจะเป็นข้อติอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือผมว่ามันมีประโยชน์ครับ นี่ครับก็เกมจะติดหน้านี้อยู่เนาะก็เราคงต้องรอตัวเกมจริงๆเปิดนะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับสำหรับ ตอบปัญหาคือว่าทำไมเล่นเกมไม่ได้เนาะ ส่วนครั้งหน้าผมจะมีอะไรมาอัปเดตอีกก็ กดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ